สวัสดีค่ะ ช่องวดี ชาแนลค่ะ ผู้ป่วยโรค SLE หรือโรคพุ่มพวงนะคะ คอนเซปต์ช่องนี้ก็คือนานาจิปาถะค่ะ ทำเกี่ยวกับอะไรก็ได้ บำบัดจิตค่ะ บำบัดจิตผู้ป่วยโรค SLE พุ่มพวงเนาะ ก็เงียบหายไปหลาย ก็ไปพักหนึ่งเนาะ ก็ด้วยร่างกายตัวเองแย่ ย่ำแย่ด้วย แล้วก็ต้องดูแลพ่อที่ติดเตียง ก็เลยชีวิตก็เลยวุ่นวาย <laughs> นี่มีเวลาว่างนิดหนึ่งนิดหนึ่งก็เลยมาทำเนาะ มาทำคลิป นี่ค่ะ นี่ สีเหลืองเห็นไหมคะ ก็ นี่สวนหย่อมค่ะ ขึ้นสวนหย่อม ก็ตั้งแต่เจ็บป่วยก็ย่ำแย่แล้วค่ะ บานเย็นสวยงาม ก็ คือ ชีวิตมันได้ต้องวุ่นวายนิดนึงอะค่ะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ฟัง YouTube แต่ไม่ค่อยได้ไปออกความคิดเห็นกับอะไรช่องไหนแล้วค่ะ เพราะว่า ดิฉันเองก็ เจ็บป่วยเนาะ ก็เลยไม่คิดว่า มันบางทีมันก็ไม่ได้ว่ามีอารมณ์นี้ ความสวยงามของเธอพวงชมพูค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยอะ พวงชมพู แอบไปออกนอกบ้านด้วยเห็นไหมคะน่ะ นู่นพวงชมพู <laughs> ก็อยู่กับนานาพันธุ์ค่ะ นานาดอกไม้เนี่ยก็มีความสุขดี มันบำบัดได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย หอมด้วยค่ะ พวงชมพูเนี่ยค่ะ คุณสมบัติของเขา ก็จะหอม สวยมากค่ะ จริงๆแล้วเป็นดอกไม้ที่สวยอ่ะ เธอสวยมาก หลงไหล หลงเสน่ห์นางกวัก คือดิฉันก็ ตั้งแต่เจ็บป่วยค่ะ ก็จะไม่ค่อยได้ ดูแลเลยค่ะ อะไรสวนหย่อมสวนหย่อมอะไรก็แย่ค่ะ ก็ไม่ได้ไปดูแล ก็ย่ำแย่กันไป นี่ต้องคอยเด็ดกิ่ง กาละเวกค่ะ เพราะคอยจะขึ้นแล้วมันจะบังแสงแดด ไอ้ ตัวแพรเจ้งไฮ้ ขอโทษที่ต้องเด็ดกิ่ง คือ กิ่งก้านสาขานะคะ เดี๋ยวกันนะคะ วันนี้มีโอกาสค่ะแดดร้อนมากเดี๋ยว มีโอกาสได้มา อัดคลิป เดี๋ยวนี้ก็ยังฟังอยู่ค่ะ YouTube ก็อาจจะยุ่งวุ่นวายกันเนาะ หลายช่องที่เขาแบบ มีปัญหากันเนาะ เราก็ไม่อยากไปยุ่งกับเขาหรอก ก็คือมีกรณีกันเบนเข็มไม่เบนเข็มอะไรกันไปอีกฝ่ายฝ่ายไหนฝ่ายนู้นฝ่ายนี้อะไรเงี้ยค่ะ ดิฉันก็เหนื่อยแทนเนาะ แต่ดิฉันชอบประจำดิฉันก็คือฝั่ง จันสี ป๋าหนุ่ยเทวดา โหระพาวาไรตี้ 2แล้วก็โหระพา 10G พนมจิต แสวงเครื่องแล้วก็หนุ่มสาวบ้านกกอก ก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะนอกจากรอแบบรอ เวรกรรมจะจัดสรร คนผิดมารับโทษอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ เป็นใครอะไรยังไงก็ดูกันไปก็คงอีกไม่นานเนาะ รอกันมาได้ตั้งหลายปีแล้วทำไมจะรอไม่ได้ <laughs> ก็ดูค่ะว่าเวรกรรมจะจัดสรร ได้สะใจกับคนที่ทำผิดไหมก็ไม่รู้ใครนะคะทำผิด เพราะว่าทุกฝ่ายก็ เขาบอกเขาพูดจริงกันหมดอะ ก็ไม่รู้สิคะ เดี๋ยวก็รู้ เมื่อศาลพิพากษา ว่า ใครผิด ใครทำ แล้วก็ต้องรอดูคำพิพากษาค่ะ นะคะ ก็อย่าอะไรกันมากค่ะ ก็ถ้าเราเนาะคนมีสมอง มอง อะไรที่เราคิดว่าไม่ใช่เราก็ออกจากตรงนั้นมาก็ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขา เขาต้องทำมาหากินค่ะเพื่อความอยู่รอดของเขานะดิฉันก็คิดแต่ถ้าเราทนฟังไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปติดตามไม่ต้องไปฟังเขา มันทรมานใจเราก็ไม่ต้องไปฟังเลิกฟัง เพราะว่า แต่ดิฉันน่ะ ช่องที่ดิฉันชอบการพูดการคุยนะคะดิฉันจะติดตามอยู่ ป๋าหนุ่ยเทวดาเนี่ยโหระพาเนี่ยจันสีเนี่ย ถึงอาจจะอยู่คนละฝักคนละฝ่ายหน่อยละมั้งตอนเนี้ย คือฝ่าย ผู้สูญเสียแต่มีอีกแยกเป็นอีกก๊กก๊กเป็นเหล่าอีกนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันนี่ก็บางช่องก็เสื่อมศรัทธาก็ดิฉันก็ไม่เข้าไปดูเลยค่ะ คือเสื่อมศรัทธาแล้วคือเสื่อมศรัทธาเลย คุณจะมาแจงมาชี้อะไรก็ ไม่รู้สิเราก็ใช้สมองของเราคิดเนาะ คุณจะคิดแยบยลยังไง เราก็ว่าเราก็คิดของเราเนาะ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปว่าเขาค่ะ เราก็แค่ห่างเขามาโดยที่ไม่ต้องไปว่าเขา ชีวิตคือมันก็ อยู่ใครอยู่มันเนาะ เขาต้องหาเงินของเขาค่ะ เพื่อความอยู่รอดอาจจะเห็นแก่ตัวบ้างอะไรบ้างก็ มันก็ไม่เกี่ยวกับเรานะ จริงๆแล้วคือมันไม่เกี่ยวกับเรา เราก็ไม่ต้องไปอะไรเขาหรอกค่ะ ไปทะเลาะกันเปล่าๆ ใครอยากจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนข้างเปลี่ยนอะไรก็เรื่องของเขา ดิฉันนี่ก็คือฟัง แต่ถ้าดิฉันว่ามันแปลงๆดิฉันก็จะไม่เข้าไปฟัง เสื่อมศรัทธาค่ะ บางทีเนาะ แต่ว่าบางคนนี่ถึง เขาไม่แปลงถึงขั้นนั้น ดิฉันก็ยังฟังเขาอยู่ <laughs> ก็คือดิฉันชอบการพูดการจาของเขา ดิฉันไม่ได้พูดเนื้อหาที่เขาจะพูดอะไรก็ได้ ก็ฟังได้ แต่ดิฉันที่มันห่างหาย YouTube มาเพราะว่าร่างกายดิฉันไม่ดี แล้วก็ ทั้งวันค่ะยุ่งกับพ่อ ซึ่งป่วยติดเตียงเนาะ แม่ก็เกือบจะติดเตียงละ แจ็คพอต ดีใจค่ะที่ได้ออกงานมาดูแลพวกเขาเนาะ อย่างน้อยบั้นปลายชีวิตยังได้กลับมาตอบแทนบุญคุณ ก็ยังดีเนาะ อีกหลายคนไม่มีโอกาสแบบเราอะได้ตอบแทนบุญคุณกันอย่างเงี้ยเนาะ ตอบกันเต็มๆเลยค่ะ มาตอนที่เขาไม่ไหวแล้ว ตอนที่เขาไหวเขาดูแลตัวเองได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องมาดูแลเขาจริงไหม <laughs> แต่ตอนนี้เขาไม่ไหวแล้ว เราก็ต้องมาดูแลเขานะคะ เดี๋ยวก็เมื่อเช้าก็ฟังแล้วค่ะ พันหนุ่ยเทวดา 10G โหระพามาเย็นๆ ค่ำๆ จันสีมาเย็นๆ แล้วก็ทนายสมเกียรติค่ะ ฟังชอบฟังคนเก่ง ชอบฟังคนเก่ง เขาเก่งกฎหมายนะคะ เขาเก่งในด้านอื่นไหม อาจจะไม่เก่ง แต่เขาเก่งกฎหมาย เราฟังภาษากฎหมายของเขา ไอ้อย่างว่าถูกใจเราไม่ถูกใจเรา เราไม่รู้สิ เรา คิดว่า ก็ถูกใจเรานะ แต่ว่าดิฉันเป็นคนที่แบบถูกใจแล้วไม่ถูกใจก็คือเงียบมา ก็ไม่ต้องไปดู ไม่ต้องไป ติดตาม แต่ถ้าถูกใจก็ ติดตามอยู่ แต่บางครั้งบางคนนะคะ มันไม่ถึงกับขั้นที่จะทำเราจน ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือเราก็ ยังให้ความศรัทธาเขาอยู่นะคะ ก็ ยังฟังอยู่ ชอบที่การพูด ไม่ได้ชอบที่เรื่องราว แต่เรื่องราวถ้าบางคนก็ถูกใจไหมก็ถูกใจก็ฟังนะคะ ก็ดี บางคนไม่ถูกใจแต่ก็ถ้าเรามองให้เป็นกลางนะคะ ก็จะอภัยกันได้ อย่าทะเลาะกันเลยค่ะ โลกนี้สับสนวุ่นวายอยู่แล้วเนาะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอคุณพระคุ้มครอง ทุกท่านให้ปลอดภัยมีความสุข ร่ำรวยเงินทองนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาแวะเข้ามาติดตามเนาะ แวะเข้ามาชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย